ม้ไม่มีโอกาสได้บอกลา แต่ความรักที่มียังคงอยู่เสมอ เชื่อไหมว่าเขาคือผีตัวเดียวในโลกที่เราอยากเจอเลยอะเราเคยผ่านการสูญเสียที่มันหนักมากๆอะมันเหมือนว่าแบบอยู่ๆโลกก็กลายเป็นสีเทาไปเลยอะแต่หนังสือเล่มนี้มันทำให้เราเข้าใจว่าการสูญเสีย ไม่ได้อยู่เพื่อที่จะทำร้ายเราเสมอไป ปีศาจตัวนั้นคือฉันเองเล่ม2อะพอเราได้อ่านอะมันเหมือนมีคนเข้าใจสถานการณ์แล้วก็ความสูญเสียที่เราเจออะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปอะ และที่สำคัญอะทุกประโยคในหนังสืออะมันคอยช่วยให้เราก้าวผ่านเวลาที่ยากลำบากไปได้จริงๆ อย่างประโยคเตือนสติจากปีศาจการสูญเสีย มันเคยบอกเราเอาไว้ว่าเขาจากไปพร้อมกับความรักทั้งหมดที่เรามีให้ และถึงแม้ร่างกายของเขาจะไม่อยู่ตรงนี้อีกแล้ว แต่ความรักที่เรามีให้กันไม่เคยหายไปไหน มันยังคงอยู่และจะเป็นพลังใจให้เราใช้ชีวิตต่อไปเสมอ ใครมันจะไปคิดอะว่าแค่ไม่กี่ประโยคในหนังสือ จะทำให้โลกที่หม่นๆอะ กลับมาเริ่มอมยิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง หนังสือเล่มนี้มันทำให้เราค้นพบความแข็งแกร่งใหม่ๆในหัวใจนะ เป็นมุมที่บางทีเราก็คิดไม่ถึงเราก็ไม่เคยเจออะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น แล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปอะเราโคตรจะขอบคุณตัวเองจริงๆเลยอะที่แบบวันนั้นเราหยิบเล่มนี้ขึ้นมาอ่านอะ ปีศาจตัวนั้นคือฉันเองเล่ม2